รวย ที่เรากำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ เป็นเลขสูตรโบราณนะฮะสูตรโบราณ เอาตัวเลขมามัดคอกันเลย สูตรง่ายๆนะฮะ โอ้ยไอ้วัวก็มายุ่งเหลือเกินเอาถอยออกไว้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะ ให้โชคลาภ <laughs> จะมาบอกเลขเหรออ๋อถอยออกไป สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับผม เขาจะจับมัดคอใส่กันเลย เดี๋ยวตั้งโครงสร้างก่อนนะฮะ อ้าว ออกไปออกไป วัวก็กวนครับผม ตั้ง9ก่อนนะครับ ตามต่อครับวัวมาขอกินกล้วย ก็เลยต้องไล่กันหน่อย ตั้งหลัก9นี่แหละครับผม9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4เราก็แบ่งห้องที่นี้ แบ่งห้องแบ่งห้อง ขีดอย่างนี้ ขีดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ประกบนะ ตรงนี้เป็นห้องที่หนึ่งนะเนี่ย ห้องที่หนึ่งตรงนี้เป็นห้องที่สอง นะเราจะประกบสแลชใส่กันนะสแลชอย่างนี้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 นะครับผม ทางฝั่งนี้ งวด411งวดวันที่16ก็ทำเหมือนกันนะฮะ ตั้งเลขหนึ่งเนี่ยแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ขีดเป็นห้องไว้ก่อนจะได้สแลชเข้าหากัน ขีดไว้ขีดไว้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ห้องที่หนึ่งห้องที่สองเหมือนกันนะครับผมหมดแล้วออกไปเร็วๆเดี๋ยวก็โดนตี ชอบยุ่งเจ้าตัวยุ่งมาแล้ว กินกล้วยซะจนอ้วนนะฮะ แล้ว93นี่มาสแลชมาทาง82นะฮะ ในงวดนี้นะเราดูนะก็จะได้ที่98 92 38แล้วก็32เอาห้องที่2นะฮะ93นี่มา26นะ เราก็จะได้ที่92 96 32 36อ่ะตัวที่ตรงกันนะ32กับ92จับลงมาเลย จับมาเขียนไว้ตรงนี้นะ เอาตัวที่มันตรงกันมาก่อนนะฮะ92กับ32นะแถวนี้ เขียนไว้ให้ตรงกันนะเรามาดูแถวนี้04กับ71นะเราจะจับใส่กัน ทางนี้04กับ15นะ04จับไปทางนี้เลยนะ จับมาทาง07 01 47 41ทางนี้ก็04มา15นะฮะ01 05 41 45เรามาดูเลขที่มันชนกันมี41นะครับผม แล้วก็มี01จับมาเรียงกันไว้ตรงนี้ มาเรียงกันไว้ตรงนี้41กับ01นะครับผม ขั้นตอนจับมัดคอใส่กันเนี่ยได้2ตัวแล้วเราจะจับมัดคอใส่กันนะเป็นตัวเลขที่3นะ เลขออก41192มันเข้าไปแล้วนะ92 41เนี่ยเข้าคู่โต๊ดคู่ถ่างกัน จับได้3ตัวเราก็ไปที่392 932นะ ตรงนี้ก็จับเข้าคู่กันได้ที่4 1 1 0 1 1 0 4 1 4 0 1นะครับผม จับมัดคอใส่กันนะมันเข้านะนี่มันเข้านะไอตัวนี้มันก็ พยายามเข้าเหมือนกัน พอมางวดนี้นะฮะเรามาตามงวดนี้ เราจะจับใส่กัน15มาที่04นะฮะนี่สแลดกันนะฮะสแลดอย่างนี้สแลดอย่างนี้15มา15มา04แถวนี้15มา48ลองดูนะ10 14 50 54แถวนี้15มา48 14 18 54นี่54ต่อไป58ตัวที่ชนกันครับ14ชนกันจับมาเลย14แล้วก็54อีกตัวนะที่ชนกัน เราจับมาเรียงกันไว้ตรงนี้นะ จับมาเรียงกันไว้14กับ54เรามาดูแถวนี้นะฮะ แถวนี้แถวนี้26 26กับ37 26กับ93นะ เราจะได้ที่29 23 69 63 23 27 69 67ตัวที่ชนกันครับ ชนที่23ครับ23 27 69 63ตัวนี้มัน63 63นะ63กับ67ตัวที่ชนกันก็คือ63นะฮะ เอามาเรียงกันไว้63ตรงนี้นะครับ14กับ54 63กับ23ไป เราจะจับมัดคอฝั่งนี้กันแล้วครับทีนี้ จับมัดคอกันจะได้ตัวไหนนะตัวนี้จับมัดคอใส่กันเลยนะ5 1 4 1 5 4จับไปอีกตัว5 4 4 6 3นะครับมันก็จะได้ไปที่2 6 3 623 หรืออาจจะไปที่633เป็นตัวเป่าอีกตัวหนึ่งนะครับผม สำหรับตัวเลขจับที่ไม่เข้าคู่กันนะฮะ ที่ไม่ชนกันนะครับผม มี54กับ58นี่ระวังนะฮะ แถวนี้นะนี่ชนกัน54 58แถวนี้50กับ54เราจะยกลงมานะ50 54 54 58แถวนี้มี27 29 23 69มี69 63 63 67ซ้ำกันนะ เอาเลขในกลุ่มนี้นะ เลข2ตัวนะครับที่จับให้ ชอบที่58ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็54ประมาณนี้ นะครับผม อันนี้เป็นเลขสูตรโบราณสำหรับจับ มัดคอใส่กันนะฮะ เขาจะมัดใส่กันเลยนะ ถ้า3ตัวก็ประมาณนี้แหละ514 154 263 623นั่น อ่ะให้น้อยชุดนะฮะ ลองไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดู เวลาลอตเตอรี่ลงแผงนะครับผม เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ไปจับลอตเตอรี่กันแล้วกัน ในคลิปนี้ไปแล้วหมดเวลาพอดีครับผม